ขยับมาดูเรื่องการเคลมประกันรักษาโควิด สิบเก้า กันบ้าง ก่อนหน้านี้มีข้อสงสัยว่าถ้าเกิดว่าติดโควิดแล้วรักษาที่บ้านล่ะจะเคลมประกันได้ไหมความชัดเจนออกมาล่าสุดนะคะสรุปจากการหารือสี่ฝ่ายกำหนดให้บริษัทประกันต้องจ่ายเคลมในทุกกรณีด้วยค่ะ จากกรณีที่สมาคมประกันชีวิตไทยได้ออกหนังสือแจ้งเวียนบริษัทสมาชิกเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการให้ความคุ้มครองตามสัญญาประกันภัยสุขภาพสำหรับผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประเด็นสำคัญก็คือการปรับเกณฑ์ไม่รับเคลมประกันโควิดแบบ Home Isolation หรือว่าการรักษาตัวเองที่บ้านค่ะซึ่งอ้างอิงจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขโดยให้สมาชิกเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ล่าสุดเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นายสุทธิพลทวีชัยการบอกว่าจากการพูดคุยหารือร่วมกันสี่ฝ่ายทั้งคปภ.กระทรวงสาธารณสุขภาคธุรกิจประกันภัยแล้วก็สมาคมโรงพยาบาลเอกชนได้ข้อสรุปร่วมกันออกมาสองประเด็นคุณผู้ชมฟังดีๆหนึ่งก็คือให้บริษัทประกันภัยจ่ายเคลมทุกกรณีถ้าแอดมิดเป็นผู้ป่วยในในสถานพยาบาลรวมถึงสถานพยาบาลเฉพาะกิจหรือว่า Hospital ตามมาตรฐานทางการแพทย์ ส่วนข้อสองคือกรณี Home Isolation หรือว่าการรักษาตัวที่บ้านเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้เอาประกันภัยขอให้บริษัทประกันภัยพิจารณาจ่ายเคลมเป็นรายกรณีโดยอนุโลมตามเงื่อนไขที่กำหนดซึ่งส่วนนี้จะมีการหารือในรายละเอียดโดยเร็วต่อไปด้วยค่ะ จากเรื่องประกันโควิดมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลแล้วก็เฝ้าติดตามอยู่ตอนนี้ก็คือสถานการณ์รัสเซียยูเครนนั่นเองทางประธานสภาธุรกิจไทยรัสเซียอย่างนายเกรียงไกรเทียนนุกูลก็บอกว่าตอนนี้ไทยยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะแต่แน่นอนว่ามีผลกระทบทางอ้อมจากราคาน้ำมันตลาดโลกที่เริ่มขยับขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรลซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อของหลายประเทศรุนแรงขึ้นราคาสินค้าหลายประเภทก็อาจจะสูงขึ้นด้วยและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยที่กำลังเผชิญปัญหาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย ส่วนการสู้รบถ้าเกิดว่ากลุ่มนาโต้ไม่ตอบโต้ทางการทหารจะเป็นปัญหาเฉพาะพื้นที่ไม่ขยายวงกว้าง แต่ทางสภาธุรกิจไทยรัสเซียขอประเมินอย่างใกล้ชิดก่อนว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจะส่งผลต่อไทยเพิ่มเติมไหมแล้วก็ส่งผลอย่างไรค่ะ แต่ตอนนี้ที่ส่งผลแน่ๆนะคะก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกคุณผู้ชมล่าสุดก็มีความกังวลเกิดขึ้นนะคะแล้วก็กิฟเช็คดูก่อนเข้ารายการเนี่ยดาวฟิวเจอร์ร่วงลงเกือบห้าร้อยจุดแล้วนะคะ